โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่า เมืองไทยจะมีอย่างนี้ก็รวยเหลือเกินที่เมืองไทยแบบว่าคนไทยเนี่ยยากกว่าสวีเดน นี่คือสิ่งที่ได้มา ตอนไปเมืองไทยครั้งนี้ Morning ทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงสวีเดนได้ 2-3 วันแล้ว ก็พักผ่อนเตรียมตัวไปทำงานวันจันทร์ ไปเที่ยวคราวนี้ก็เหนื่อยนะ แต่ว่าก็สนุกแล้วก็ได้ไปเที่ยวหลายที่ด้วยก็แบบว่า คุ้มคราวนี้ไปแล้วคุ้ม ตอนกลับมาเนี่ยต้องปรับตัวคือหนึ่งอากาศ เมืองไทยร้อนนะประมาณ 30 กว่าองศา ที่นี่วันที่กลับมามันประมาณ16-17 องศา มันกำลังดีแล้วฝนไม่ตกด้วย เมื่อคืนฝนตกแต่ว่า ตอนเช้ามาฝนแดดมันก็ออกมันก็โอเคนะ แล้วก็ เวลาด้วยปรับตัวอีกนาน เพราะว่าคนเรามันชอบความสบายมันชอบแบบไม่ต้องทำอะไรนะ พอเวลาจะต้องทำงานนี่มันแบบว่า โอ๊ยไม่อยากจะทำเลยขี้เกียจขี้เกียจ แต่ก็ต้องกัดฟันอะ กัดฟันทำไป <laughs> ทั้งที่ไม่อยากจะไป แต่นี่ไม่บ่นละจะไม่บ่นวันนี้จะมาคุยเรื่อง ไปเมืองไทยได้อะไรมามั่ง ไม่ใช่ได้แต่ของกินของใช้ ได้ความคิดมาเยอะแยะเลย เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนไทย เกี่ยวกับ ยังไง สภาพเมืองไทยเดี๋ยวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวก่อนทำชาแป๊บนึง ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ได้อะไรมาบ้าง ได้ของกินก็ได้กุ้งแห้ง ได้ปลาแห้ง แค่นั้นนะยังไม่ถึง2 กิโลเลย ของกินไม่เรื่องไม่ใหญ่อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา <laughs> เพราะไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกินอยู่แล้ว หรือไม่ใช่ไม่ค่อยกินทำไม่เป็น ก็เลยไม่ได้กิน แล้วอะไรอีกอะ ของสามีเขาได้เสื้อตาห่าน เสื้อทหารแบบเสื้อแขนสั้นอย่างแขนสั้นนะ เขาจะมาใส่เป็นเสื้อซับใน เขาใส่ตั้งแต่เบอร์3มาก่อนนะถือเบอร์32ตอนนี้เบอร์เท่าไหร่วะ42มันหดเขาบอก <laughs> ของเราก็ซื้อเสื้อชั้นในชุดชั้นในมาเยอะเลย เพราะว่าอะไรของเรามันก็หดเหมือนกันเพราะซื้อสิแล้วได้อะไรอีก ได้ของเล่นเยอะแยะเลยสำหรับเรานี่เพราะเราเป็นคนชอบพวก อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วใช่ไหมได้อะไรมั่ง ได้หูฟัง ได้หูฟัง เพราะว่าอันที่อันเก่ามันเป็นมันครอบแล้วมันเล็กอะมันทับหูมันทำให้เจ็บ อันนี้ลองมาแล้วที่ร้านใส่ดีแบบว่ามันครอบหูใหญ่ไง เอาไว้ใส่แบบว่าทำคลิปทำอะไรเวลาตัดคลิปอะ แล้วก็ไล่อีก อันนี้ <laughs> หูฟัง <laughs> เอาไว้ใส่ตอนนอนเวลานอนจะฟังเพลงหรือไม่ก็ ฟังนิยายใช้นี้ใส่นอน ไม่ใช้ก็ไม่ได้ไม่ฟังอะไรก็ไม่หลับนะนอนไม่หลับต้องฟังได้เลยอีก ได้ไมโครโฟนเวลาอย่างเงี้ยเวลาทำคลิปอย่างเงี้ยจะได้ใส่ กับมือถือจะได้มัน จะได้ยินดีตอนนี้ใช้หูฟังอันนี้ก่อน จะลองใช้ดูที่ได้ไหมแล้วจะมาเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วได้อะไรอีกอันนี้เป็นauto face tracking มันแบบมันหมุนตามมานะมันใส่มือถือแล้วก็มันกดอันเนี้ยเซนเซอร์อะไรมันไม่รู้แล้วมันก็จะหมุนตามเราเวลาเราเดินไปไหนสมมติเราเดินอย่างเงี้ยมันก็จะหมุนตามเราไปแต่พอว่างแล้วจะมาแกะกล่องทำรีวิวว่า มันเป็นยังไงนะแต่แล้วได้อะไรอีกเปล่า Action Camera <laughs> กล้องก็ไม่รู้มีกี่ตัวแล้วนะแต่ชอบจริงๆชอบซื้อพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแล้วก็บ้ามากเลยแล้วซื้อตัวเนี้ยมันไม่มี gimbal คือไม้กันสั่นเวลาถ่ายไปแล้วถ่ายแล้วมันเดินโยกเยกโยกเยก แล้วค่อยมารีวิวทีหลังว่ามันเป็นยังไงใช้ยังไง อ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อน จะทำอาหารเช้าไปด้วยนี่ขนมปัง ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ขนมปังแล้วก็เนยแล้วก็ ชีส นั่นเอง จะมาเล่าให้ฟังว่าได้อะไรมั่งจากเมืองไทยนอกจากพวกนี้ก็คือความคิดเห็นเกี่ยวกับเมืองไทยว่า เมืองไทยมันเป็นยังไงตอนนี้อะไรเงี้ย ไม่เคยคิดเลยนะทุกคนว่าเมืองไทย จะ พัฒนาจะ ก้าวหน้าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย เมืองไทยเนี่ย พูดตรงๆนะในความคิดเห็นของเรานะ ก้าวไปมากกว่าเมืองทันสมัยยิ่งกว่าสวีเดนอีกนะ เพราะว่า4 ปีที่แล้วอะเราก็ยังใช้เมื่อก่อนเราใช้แอปใช้อะไรแต่เมืองไทยยังไม่ค่อยมีใช่ไหมเมื่อ4 ปีที่แล้วเราก็คิดว่าเราทันสมัยแล้วพอไปคราวนี้เห็นเขาจ่ายเงินใช้สแกนการ ใช้ทางแอปอะไรทุกอย่างไม่ว่า จะซื้อของซื้ออะไรทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย สุดง่ายสุดเร็ว แต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มิจฉาชีพ เรื่องเนี้ยมิจฉาชีพมันโคตรจะเก่งเลยนะ มันแบบว่ายังไง มันตามเทคโนโลยีทันอะเทคโนโลยีไทยไปสุดไปแบบไกลแล้วนะแบบ สำหรับในความคิดของเราไปไกล แล้วก็แต่ว่าไอ้การป้องกัน พวกบริโภคเนี่ยยังไปไม่ถึงท่านยังไม่ถึงเทคโนโลยีและไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันตามทันนะ ก็เลยเหมือนกับว่า เอ้ย มันทำให้เราไม่กล้าใช้ product พวกนั้น เพราะว่าอะไรเขาไม่ช่วยเราป้องกัน คือเขาโยนให้เหมือนกับเขาโยนให้ผู้บริโภค ป้องกันกันเอง มีมามั่งแล้วเรื่องแบบสมมติถ้าจะจ่ายเงินเยอะๆเนี่ยต้องสแกนหน้าอะไรพวกนี้เขาก็มีให้แล้ว แต่ว่า มันก็ยังมีอยู่นะ พวกแบบ มันโกงกันแบบว่าโหได้ญาติโดนมาแล้ว พวกยืมเงิน พวกมันเข้าไปใน Facebook แล้วก็ปลอมตัว มันแบบว่ามันไปยึด เบอร์ไอ้ยึดไอ้ Facebook ของเขาเลย แล้วก็ แบบยังก็คงได้ยินแล้วนะแบบว่ามันแบบว่ามันหยิบไปมันเข้าไปใน contact ของเขาแล้วก็ไปยืมเงิน ทุกคนเลย ทุกคนใน contact นั่นน่ะได้มั่งไม่ได้มั่งไอ้คนที่ โดนยึดช่องอะนะยึดบ้านอะนะก็ต้องจ่ายเงินใช้เขา เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าตัวเขาไป แต่ว่ามันไม่ได้เห็นหน้าตาไงนั่นแหละ คือแบบว่าเทคโนโลยีไปไกลจริง แต่ว่าการป้องกันยังตามไม่ถึง ที่สวีเดนนะ เคาะก่อนเคาะก่อน เขาก็ยังมีการป้องกันพวกนี้ยังดีอยู่ คือยังมันก็มีมันไม่ได้100%แต่มันก็ยังมีการป้องกันอยู่ มันก็ทำให้เราเชื่อถือการใช้ พวก Product ของเขาใช่ไหมพวกแอปอะไรเรายังเชื่อถือได้ เมืองไทยอ่ะทันสมัย แล้วก็ ก้าวหน้ามาก ตอนนั้นแล้วก็ไปกรุงเทพไปได้นั่งรถไฟใต้ดินแบบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า เมืองไทยจะมีอย่างนี้ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า มันจะเป็นทันสมัยอย่างนี้ ดัดเข้าตา <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะทันสมัยอย่างนี้ ไปนั่งแบบโอ้โห ระเบียบเขาดีแล้วก็แบบว่ามันติดต่อกันได้ง่าย เขาจะมีแบบ ไปติดต่อกับไฟรถไฟฟ้าไปแบบเนี้ยมันเหมือนกับ คล้ายๆกับที่สวีเดนนี่แหละ แต่ยังคิดว่าสวีเดนยังไม่ทันสมัย กว่าเมืองไทย เพราะว่าอะไรที่สวีเดนเนี่ยเขามีมานานแล้วมีประมาณ60-70 ปีอาจจะเป็นอ๋อมากกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมก็แบบโอ้โหยกนิ้วให้เลยเมืองไทยว่า โคตรจะทันสมัยเลย แบบว่าไม่เคยคิดเลยว่าเมืองไทยจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าสมัยก่อนไปก็เห็นก็สร้างไอ้ อะไรสะพานอะไรเยอะแยะ มันก็ไม่เห็นเสร็จสักที แต่ตอนนี้ไปเห็นแล้วแบบหลังจากโควิดไปนะ4 ปีนี่แบบว่า พุ่งขึ้นมากเลย แบบได้ที่ได้มาก็คือประเทศไทยเจริญมาก พัฒนาขึ้นมาก อะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าไม่ต้องคอยนานแล้วคือปุ๊บปั๊บอย่างสั่งของวันนี้ได้พรุ่งนี้อะไรประเภทนี้ ก็ดีนะ ช่วยให้คนแบบว่ามีงานทำ ทำให้ เปิดกิจการ ช่วยคนเปิดกิจการขายของ แล้วก็เปิดให้คนมี งานโดยการมีไรเดอร์อะไรพวกนี้ก็หางานให้เข้าไปด้วย มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง แต่ <laughs> ทีนี้มาฟังข้อที่เราแบบว่า ไม่ค่อยชอบก็คือ เรื่องการ สถานะของคนในเมืองไทย คือว่ามัน มีแบบ สูงจนมาจนต่ำใช่ไหมเราจะเห็นสูง เราจะเห็นต่ำ กลางๆนี่เราไม่ค่อยเห็น เราจะเห็นต่ำ เพราะว่าที่เราไปอยู่เนี่ยพัทยาเราจะเห็นเลยคน ปากกัดตีนถีบซื้อของแบบคนแก่ต้องมานั่งขายของอยู่ข้างถนนร้อนๆแบบว่าน่าจะได้พักผ่อนมั่งแล้ว ไม่ได้ต้องมาช่วยตัวเอง ไม่รู้เป็นเพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องหรือคิดหรือแบบว่าอยากจะมาทำอะไรก็แก๊กแก๊กโดยไม่ต้องหารายได้ให้เข้าตัวเอง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ มันมีหลายอย่าง แต่พอเราเห็นเขาแล้วเราแบบสงสารเฮ้ยตัวเราอายุ60กว่า แล้วเราก็ยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยตัวเรา ไม่ไหวแล้วนะ แล้วคนที่เขาแก่ไปกว่าเราอะทำไมเขาถึงทำได้ แล้วเขาแบบว่าต้อง ยังไงอะแบบว่าช่วยเหลือตัวเองอะ แล้วเราจะมานั่งบ่นทำไมในเมื่อเราอยู่ที่เนี่ยโคตรจะสบายทั้งนั่งทำงานออฟฟิศแบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย แล้วเราสองคนทำงาน มันก็พอมีพอใช้ พอเก็บเงินไปเที่ยวเมืองไทยได้ แล้วก็คนรวยก็รวยเหลือเกินที่เมืองไทยแบบว่า ขับรถเห็นราคารถแบบว่า เนาะช่วยคนได้ ช่วยคนจนได้ แต่อย่างว่าเงินของเขาเราไปว่าไม่ได้ แต่ว่า มันทำให้ดูเห็นชัดเลยว่ามันมีสูงมีต่ำตรงกลางนี่เราไม่ค่อยเห็น นั่นแหละ แต่ถ้ามาเทียบกับชีวิตที่นี่ที่สวีเดน ที่การใช้ชีวิตที่สวีเดนดีกว่า เพราะทุกคนจะเสมอภาคกันไปหมด ที่เสมอภาคเพราะอะไร เพราะว่าเขาจ่ายภาษี แล้วเขาเอาไปใช้เป็นสวัสดิการ การ โรงเรียน พยาบาล การดูแลคนแก่ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ไปโรงเรียนนักเรียนก็มีข้าวกินอะไรประเภทนี้ โรงเรียนก็ฟรี ใหญ่ นอกจากว่าถ้าเกิดใหญ่แบบเรียนสูงขึ้นไป อาจจะต้องมาทำงานเลี้ยงตัวเองแล้วเรียนไปด้วยแต่ไอการเรียนอะโรงเรียนมันไม่เสียตังค์ไม่ค่าเทอมมันไม่เสีย นอกจากการใช้ชีวิต สมมุติว่าจะเรียนมหาวิทยาลัยหรือต่อไปเป็นด็อกเตอร์อะไรก็ต้องมาหาเงินใช้แบบเลี้ยงตัวเอง แต่เด็กๆเล็กๆนี่เขาจะมี สวัสดิการของเด็ก คือ บางคนพ่อแม่เขาก็จะมาใช้ หรือไม่บางคนพ่อแม่เขาก็จะมาเก็บให้ลูกเขาเวลาลูกเขาแบบว่าโตขึ้นไปแล้ว แล้วเขาก็จะเอาเงินนั้นให้ลูกไปเป็นทุนการเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือบางคนก็เอามาซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรของที่ลูกอยากจะได้ก็เอาเงินนั้นจากรัฐบาลตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่เรารู้ว่าเราได้เงินพอเราไม่มีลูกก็เลยเรื่องนี้เราก็ ไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยมีสวัสดิการให้แบบว่าแม่คลอดลูกมาได้อยู่ดูแลลูกแล้วแต่ ก็จะได้เงินแต่ว่ามันจะได้เงินแล้วแต่เวลาของเขานั่นก็อีกอย่างหนึ่งอันนั้นเรามาบอกไม่ได้เพราะมันแล้วแต่คนแล้วก็ อาชีพแล้วก็การงานเงินเดือนที่เขามีมาก่อน แล้วมันก็มีหลายแบบมันมีแบบว่าเขาเรียกอะไรสูตรของเขาอะเยอะแยะมากไอ้พวกสูตรพวกเนี้ยอันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าเรารู้ว่าเขาได้ แล้วก็แบบว่า พ่อก็หยุดได้หยุดงานพ่อทุกคนนี่ต้องหยุดงานเดือนหนึ่งนะ30 วันอะไรเงี้ยให้ ไปอยู่ให้มีเวลากับลูกนั่นก็ดีนะเป็นการแบบว่า ประสาน ชีวิตอะนะทำให้แบบว่าอยู่กับพ่อกับแม่มันก็ ลูกใหม่ๆนะคนมีลูกบางคนก็เห่อนะก็อยากจะอยู่กับลูกกับเมียใช่ไหมนั่นก็ดีไปอย่างหนึ่ง แล้วก็ มันก็มีหลายอย่างภาษีเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย จ่ายไป เหมือนกับเราจ่ายไปก่อน ให้คนรุ่นที่แล้วเขาได้ใช่ไหมแต่รุ่นเราเนี่ยไม่รู้เราจะได้หรือเปล่า ก็เลยเราก็ต้องเก็บเงินของเราไว้ด้วยเพื่อว่าเรายังไม่รู้ว่าภายหน้าเนี่ยเวลาเราเกษียณเราจะได้เงินไหม หรือจะได้เท่าไหร่จะได้เต็มสูตรเขาไหมอะไรมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกครั้งเลยก็เลยต้องระวังเรื่องการใช้เงินถึงว่า มันเราไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าเราต้องคิดถึงอนาคตเอ้ยเราแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ย เราจะตายเมื่อไหร่เนี่ยมันวนไปวนมาอย่างเงี้ยมันทำให้เราคิดไม่ออกว่าเราจะทำตัวแบบไหน แต่คือว่าที่เราทำก็คือ ขอกินชาก่อน <laughs> คือไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายเก็บเงินไปเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยนี่คิดว่าจะ เรานี่จะเกษียณก่อนสามีไงคิดว่าเรา <laughs> จะหนีสามี <laughs> ไปอยู่นู่นสัก3 เดือนอะไรแบบเนี้ยแต่คงไม่ได้หรอกไม่มีใครทำอะไรให้ที่เนี่ย <laughs> ก็ทำให้เหมือนกับว่า คนที่อยู่ในเนี้ย นี่เราพูดถึงคนสวีเดนนะคนสแกนดิเนเวียนส่วนมากเขาก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแต่ว่านี่เรามีความรู้เกี่ยวกับประเทศสวีเดนเราก็เอาเรื่องสวีเดนมาพูดคือเขาไม่ซีเรียสเขาไม่เครียดกับการใช้ชีวิตเท่าไหร่เพราะว่าอะไร งานทุกคนเขาจะมีถึงจะไม่มีงานก็มีส่วนรัฐบาลช่วยแต่ทีนี้เราก็ต้อง คนที่เข้ารัฐบาลช่วยก็ต้องแบบไง บริหาร เงินของตัวเองให้ดีใช่ไหมเพราะว่า ก็ต้องเห็นใจคนที่เขาจ่ายภาษีเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะแบมือขออย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ต้อง มีสัดมีส่วนมีสูตรของเขาว่าเธอจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าการไปโรงพยาบาลโรงเรียน อะไรพวกเนี้ย มันไม่ต้องคิดเลยมันทำให้พวก คนที่อยู่สวีเดนไม่เครียด คิดดูเมืองไทยอ่ะต้องเสียทุกอย่าง ลูกไปโรงเรียนแล้วลูกกี่คนเสื้อผ้า นักเรียนอะไรพวกเนี้ยมันจะมีส่วนของรัฐบาลมาช่วยเหมือนกันแต่ว่า มันก็ช่วยได้ไม่มากมันรายได้ ของที่เมืองไทยเนาะ มันก็ส่วน มันก็สมตัวกับการทำงานคิดว่าอย่างนั้นนะมันก็พอกันกับที่นี่แต่ว่าค่าเงินของเรามันมากกว่าเท่านั้นเองเจ็บป่วยเมืองไทยก็ใช้เงินอะไรก็ใช้เงินแบบทุกอย่างเป็นเงินไปหมดแล้วก็มีคนก็ถามเราว่าถ้าไม่อยากกลับไปเมืองไทยเราบอกไม่อยากกลับเพราะว่าหนึ่ง เคยไปถามเขาแล้วต้องมีเงินประกันเป็นล้านนะถึงจะไปอยู่ได้ คนสำหรับคนที่จะไปเกษียณที่นู่นนะแต่อย่างว่าเรามีสัญชาติไทยครึ่งหนึ่งสวีเดนครึ่งหนึ่งก็เราก็ไปอยู่ได้แต่ทีนี้สามีเราล่ะใช่ป่ะ เราก็ไม่อยากจะแบบ มีปัญหาอย่างนั้นตัดไปเลยคือว่าเราอยู่ที่นี่ดีกว่าเราสวัสดิการอย่างไรเราก็มีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปโอ๊ย เสียดายเงินอะไรประเภทนี้เรายิ่งขี้เหนียวอยู่แล้วด้วย <laughs> ก็เป็นอย่างนี้มันก็ทำให้แบบว่า ดูชีวิตคนไทยการใช้ชีวิตคนไทยเนี่ยยากกว่าสวีเดน ถึงจะดีขึ้น แต่ก็ยัง ไม่ดี เพราะว่าทุกอย่างที่นู่นใช้เงินใช้แต่เงินแต่เงินแต่เงินมันทำให้แบบเครียดนะเที่ยวไหนก็เที่ยวไม่ได้ต้องโอ๊ยต้องเก็บเงินเผื่อค่าเทอมลูกเผื่อสมมุติว่าค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้มันก็แพงที่นี่มันก็แพงแต่ว่า มันก็พออยู่ได้นะทุกคนมันพออยู่ได้ทีนี้ ที่ไป ที่บอกว่าไปได้อะไรมาเนี่ยได้อย่างนี้คือความคิดเห็นเกี่ยวกับเมืองไทย ได้แบบว่าการใช้ชีวิตอยู่กับคนของคนไทย มันทำให้เรามาคิดว่าเอ้ย เมื่อก่อนเราคิดเกี่ยวกับเมืองไทยอย่างนี้มันไม่ถูกนะเราคิดว่าโอ๊ยเมืองไทยเมื่อก่อนไม่ทันสมัยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เหรอ เมืองไทยจะเอาอะไรมีเงินน่ะซื้อได้ทุกอย่าง แต่เรื่องความใช้ชีวิตประเทศสวีเดนดีกว่า นี่แหละมันสองโลกนะมันเราคนสองโลก <laughs> หรือก็มาเปรียบเทียบกัน ทีนี้ ไอ้เทคโนโลยีเราโอเคกับมัน เราไม่ค่อย ยังไงก็ได้ใช่ไหมเราอยู่อย่างนี้เราก็อยู่ได้ แต่ว่าการใช้ชีวิตน่ะความสบายใจ เราอยากได้ความสบายใจ อยากได้ความมั่นคง ดีกว่า ก็คือก็เลือกมาอยู่ เลือกอยู่สวีเดนตอนแก่ นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ได้มา ตอนไปเมืองไทยครั้งนี้ เป็นไง <laughs> งานไปแล้วทุกคนหิวข้าวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำสักที <laughs> งั้นไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนบาย